พี่นู หนูอยากย้ายค่าย หนูจะทิ้งกรมธรรม์เดิมละ หนูตัดสินใจละ หนูจะให้พี่นูดูแลนี่แหละ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นๆก่อน คือพี่นูจะบอกว่าอย่าเพิ่งทำอะไร เพราะคนที่เสียผลประโยชน์อาจจะเป็นเราก็ได้ จะย้ายค่าย จะทิ้งกรมธรรม์เล่มเดิม หรือจะซื้อกรมธรรม์เล่มใหม่ในบริษัทเก่า พี่นูก็สนับสนุนหมดค่ะ ถ้ามันดีกับเรา แต่ถ้าทำแล้วแล้วเราเนี่ยเป็นคนเสียผลประโยชน์ ห้ามทำเด็ดขาดค่ะ ต่อให้กรมธรรม์เป็นของบริษัทอะไร บริษัทไหน พี่นูก็ดูแลให้ได้หมด แต่ในสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราในฐานะที่เราเป็นลูกค้า เราจะต้องไม่เสียผลประโยชน์ค่ะ แล้วใครที่มีประวัติเคลมแบบฉ่ำๆเลยนะ เบาหวาน ความดันมะเร็งอะไรพวกนี้ต้องกอดกรมธรรม์เล่มเก่าไว้ให้แน่นๆเลยนะ อย่าปล่อยทิ้งเด็ดขาด ยื่นเล่มใหม่ไป มันอาจจะไม่ใช่แค่ยกเว้นความคุ้มครองนะคะ อาจจะไม่มีบริษัทไหนรับเลยนะคะ เราจะเสียผลประโยชน์อะไรบ้าง เราจะเสียหายอะไรบ้าง ดอกแรกข้อยกเว้นโรคที่เป็นมาก่อนการทำประกัน คือเจอกฎเกณฑ์นี้เหมือนกันหมดเลย ก็คือถ้าเล่มเก่าเราเคลมแบบฉ่ำๆมีประวัติมาแล้ว เคลมเยอะแล้ว ย้ายมาอยู่บริษัทใหม่ เล่มใหม่กรมธรรม์ใหม่ แผนใหม่อะไรก็ตาม ใช้กฎเกณฑ์เหมือนกันคือ ประกันจะยกเว้นความคุ้มครองโรคที่คุณเป็นมาก่อนการทำประกัน ก็คือโรคที่เราเคลมมานั่นแหละ อย่างเคสของลูกค้าพี่นูเองนะคะ เคสนี้เนี่ยอายุ สามสิบ กว่า อยู่ที่กาญจนบุรี กรมธรรม์เล่มเดิมของเขาเนี่ยเป็นแบบจำกัดค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่ สองหมื่น สองหมื่นห้าพัน ต่อครั้งต่อโรคต่อ เก้าสิบ วัน ก็คือมันจะมีข้อจำกัดตรงนี้ พี่นูก็เลยอธิบายว่าปัจจุบันเนี่ยมันต้องเป็นแผนเหมาจ่าย ซึ่งจะครอบคลุมการรักษาที่ดีที่สุด พี่นูก็เลยบอกว่าจะทำเหมาจ่ายในบริษัทเดิมก็ได้ในค่ายเดิมก็ได้ แต่ว่าน้องก็เลยบอกพี่นูว่าพี่นูดูแลลูกเขาดี ก็เลยอยากให้พี่นูดูแลดีกว่า แต่มีข้อจำกัดในเรื่องของกรดไหลย้อน เพราะน้องเคยติดประวัติในเรื่องของกรดไหลย้อนเคยรักษากรดไหลย้อนมาก่อน ดังนั้นพอมาทำกรมธรรม์เล่มใหม่ติดในเรื่องของข้อยกเว้นไม่คุ้มครองในเรื่องของกรดไหลย้อน น้องเขาก็บอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะไอ้แค่ติดเรื่องข้อยกเว้นกรดไหลย้อนอ่ะหนูไม่ได้กังวลอะไรเลย แต่สิ่งที่หนูกังวลอ่ะหนูกังวลในเรื่องของโรคมะเร็งค่าผ่าตัดโรครุนแรงเรื้อรังที่ค่ารักษาเป็นล้านๆมากกว่า แต่ถามว่าเจอข้อยกเว้นในเรื่องของกรดไหลย้อนเนี่ยปีสองปีเราก็สามารถถอดออกได้ อันนี้คือสิ่งที่เราวางแผนกันไว้กับน้องเขาเนาะ และตอนนี้ก็คือถอดข้อยกเว้นออกไปได้แล้ว สุดท้ายก็คือเคสนี้ลูกค้าได้ประโยชน์เพราะว่ากรมธรรม์เล่มเดิมจำกัดค่ารักษาพยาบาล กรมธรรม์เล่มใหม่เป็นแบบเหมาจ่ายห้าล้านบาท ถ้าเกิดเจ็บป่วยเรื้อรังรุนแรงเป็นมะเร็งค่ารักษาเป็นล้านล้านไอตัวเหมาจ่ายค่าใช้จ่ายก็คือเอาอยู่เลย ส่วนในเรื่องของที่ติดข้อยกเว้นกรมธรรม์เหมาจ่ายห้าล้านเล่มนี้ก็คุ้มครองกรดไหลย้อนแล้วค่ะ ดอกที่สองเราจะเจอระยะเวลารอคอยใหม่ก็คือระยะเวลารอคอยสามสิบวันสามสิบวันนี้ประกันยังไม่คุ้มครองเคลมก็เคลมไม่ได้ เกิดถ้าเราเจ็บป่วยขึ้นมาเราจะต้องจ่ายเองนะคะดอกที่สามถ้าเกิดเป็นประกันค่าชดเชยโรคร้ายแรงเนี่ยจะมีระยะเวลารอคอยอยู่ที่หกสิบวันในช่วงหกสิบวันนี้ถ้าตรวจเจอโรคร้ายแรงประกันก็ยังไม่คุ้มครองดอกที่สี่ระยะเวลารอคอย หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ วัน ประกันก็คือยังไม่คุ้มครองในเรื่องของต้อเนื้อต้อกระจก ถ้าเป็นผู้ชายก็ไส้เลื่อน ผู้หญิงก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ถ้าเกิดอาการในช่วงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันประกันไม่จ่ายประกันไม่ได้คุ้มครองอ๋อแล้วก็มีอีกโรคหนึ่งการตัดทอนซิลแล้วก็อะดีนอยด์ดอกที่ ห้า ค่ะกรมธรรม์เล่มเก่า ถ้าเราทำมานานแล้วเกิน สอง ปีแล้ว ถ้าเกิดเราเป็นโรครุนแรงเรื้อรังเช่นอะไรบ้าง หัวใจเบาหวานความดันมะเร็ง โอกาสในการสำรองจ่ายจะมีน้อยมากๆ ดังนั้นอายุกรมธรรม์ยิ่งนานนะคะ โอกาสในการสำรองจ่ายจะน้อยลงค่ะ ใครที่จะย้ายค่ายทำกรมธรรม์เล่มใหม่หรือทำแผนใหม่ในบริษัทเก่าต้องปรึกษาตัวแทนก่อนนะคะ ว่าเราได้ผลประโยชน์ไหมหรือว่าเราเสียผลประโยชน์ตรงไหนไหมหรือใครไม่มั่นใจจะเปลี่ยนกรมธรรม์ใหม่ดีไหมจะซื้อใหม่ดีไหมหรืออะไรก็ตามแต่ทักมาปรึกษาพี่หนูได้ค่ะ ใครมีประสบการณ์ที่เคยทิ้งกรมธรรม์เล่มเก่าย้ายค่ายใหม่ ได้ผลประโยชน์ยังไง เสียผลประโยชน์ยังไงบ้าง คอมเมนต์มาแชร์เป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆฟังกันด้วยนะคะ